สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Holy Kung Gamers วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Minecraft PE Pocket Edition วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟของ Pixel CraftPE กันนะครับ ดูนะครับวิธี Add Server กด New กดนี่ครับบวก แล้วก็ IP ตามผมพิมพ์ตามผมนะครับ 1 216.158.228.219 โอเค พอร์ตก็ตามนี้เลยครับ name นี้เป็นอะไรก็ได้ งั้นผมเป็นนี่กันละกัน โอเค พอ add ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค งั้นผมขอลบไปอันนึง วิธีเข้ามา ตอนคราวนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์กันเลย การตอนเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขาให้สมัครนะครับ โดยการทับ กดทับแล้วก็กด register นะครับ แล้วก็ตามด้วย ID ผมจะเป็น อุ้ย Holy คุง22อะไรเป็นนี้ครับ เฮ้ย Holy 22แบบนี้ครับ หรือจะเอาอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมสมัครไปแล้ว คราวนี้พอคุณสมัครเสร็จปุ๊บมันจะขึ้น แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บนึง โอเค พอสมัครได้แล้วครับ มันจะขึ้นหนังสือแดงๆอะไรประมาณนี้ครับ
หยังมาหาแม่หรือมาหยัง
มาอันนี้ครับ ใส่ไวไฟแค่เกม โอเค มาดูส่วนของร้านค้า รีบๆไม่จะหมดแล้ว ส่วนของร้านค้าจะมี ส่วนของ กดตรงนี้ครับ จะเป็นการซื้อ ตรงนี้จะเป็นการขาย มาดูของต่างๆ อันนี้ก็จะมีของฟรี เป็นไม้ฟรี เป็นแอปเปิลฟรี ชุดโซ่ฟรี อุปกรณ์หินฟรี ทอสฟรี กระจกฟรี ตรงนี้ครับเป็นสินค้ามาใหม่จะเป็นปีก ถือว่าจะบินได้ ไปดูส่วนของแรง VIP โอ้ย โอเค มาต่อกันเลย เมื่อกี้เหมือนมีคนคุยกัน โอเค เราจะมาดูส่วนของ rank VIP นะครับ rank VIP เป็นพวก VIP ต่างๆ VIP ธรรมดา จ่าย 50 ทูทับไทม์เซ็ต อะไรประมาณนี้ VIP 2 ก็จะเป็นปรับเวลาบินแล้วก็เตะคนอื่น VIP 3 ปรับเวลาบินเตะคนอื่นแล้วก็ F VIP พวกนี้สามารถเข้าได้ตอนเซิร์ฟเต็มนะครับ ไปดูส่วนของ Info แล้วค่อยไปดูวาร์ปกันทีหลัง Info นี้จะเป็นชุดคำสั่งต่างๆนะครับ คำสั่งเกี่ยวกับ clan คำสั่งเกี่ยวกับวิธีการล็อกของวิธีการดูเงิน อันนี้ก็จะเป็นกฎ อันนี้ก็จะเป็นพวก VIP เฟซของคนสร้างเบอร์โทรของคนสร้าง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ protect บ้านกันบ้านไม่ให้คนมาทุบนะครับ ต่อไปเราไปดูของวาร์ป สงสัยใช่ไหมครับผมว่ารองเท้ามาทำไม มันติดมือ มาด้วย โอเค ไปดูต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็นวาร์ป วาร์ปนี่จะมีวาร์ปไปที่ต่างๆ เช่นวาร์ป VIP 1 ต่อ 1 VIP หมู่ Home Zone 1 สำหรับแบบสำหรับสร้างบ้านและก็หาของสามารถขุดเหมืองได้นะครับ อันนี้สำหรับสร้างบ้านอย่างครับเป็นที่แบนราบ โอเค สำหรับเซิร์ฟเวอร์ของ Pixel CraftPE ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บๆ